เฮ้ยผมได้ตัว secret เหรอ
นี่เลย
พิเศษไหมอย่างงี้
ไหนบูมได้โอ้
เฮ้ยผมได้ตัว secret
เห็นไหมล่ะ ดวงดี
อุ้ยสวยมาก
นี่เลยจะเป็นสีเดียวกันเลยนี่เลยนะครับ
เฮ้ย
ของพีเจสีอะไรครับ
น่ารักไหม
ว้าว ของยูจินแกะให้ยูจิน
อันนี้ ให้น้องไปแกะที่บ้านกับน้อง
แกะให้
และสีได้สีม่วงเหมือนกันเลยนะครับ
ว้าว
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะครับเห็นราคาส่วนลดตรงนี้ไปกดเก็บกันเถอะ
น่ารักมากอ่ะ คือลาบูบูไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะทุกคนถ้าไม่ใช่ไลฟ์นี้
นะครับ
แล้วของเราแท้ 100% นะจ๊ะ
ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่อื่นยังไงเราก็เจอราคาเต็มนะทุกคนจ๋า
พีเจชอบมากชอบไหมครับ
ครับ
ฉะนั้น Pop Mart Official จัดไปครับ
ดูงานเขา Pop Mart Pop Mart ลิขสิทธิ์แท้นะครับของ
โอ้
Pop Mart แท้
อันนี้สต็อกพร้อมส่งเลยใช่ไหมจ๊ะ
พร้อมส่งครับแถมจัดส่งฟรีให้ด้วยครับผม
โอ้โห ว้าว
ของแท้นะของแท้ราคานี้คือราคา
จริงด้วย
โอ้ ของพีเจสีอะไรครับโอ้
น่ารักมาก
โอ้ยดีใจ
ถูกมากถูกมาก
เออดีใจ ดีใจสุดๆ
จิ้มได้เลยนะอันนี้คือราคาดีมากเลย
จิ้มได้เลยครับจิ้มได้เลยนี่เลย
เก่งมาก
จริงด้วยพ่อ
ใช่ค่ะดีใจด้วยนะ
โอ้โห
อุ้ยดูตัวเล็กนี่ก็น่ารัก
คะ
อย่าลืมอ่านบล็อกเจ้าบูจิ๋วกันนะครับ
ตัวเล็กเรามีไหมอยู่ในนี้ไง เอาแกะเร็วตัวเล็กตัวเล็กเนี่ย
นี่หนูได้สีเขียวจริงด้วย
มา
เออ
เอาตัวเล็ก
น้องตัวเล็ก
เอามาแกะตัวเล็กกันดีกว่า
บูจิ๋วเป็นอะไรที่จุ่มสนุกมากบูจิ๋วเป็นอะไรที่จัดเก็บได้สนุกสุดๆครับพี่เจนนี่จ๋า
โอ้ จ้า
แล้วเขามีห่วงตัวนี้ไว้ห้อยได้ด้วย
นะครับสีสันก็เยอะนะครับแล้ว
ใช่
ห้อยได้ด้วย
ก็ได้ลุ้น secret เพิ่มเติมกันไปด้วยนะ
จ้า
จากราคาดีอยู่แล้วครับ430เหลือเพียงแค่302 บาทเท่านั้นหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอีกกล่องกันดีกว่าพี่เจแกะกล่องนี้ด้วยไหม
แกะไหมครับ
แกะไหมคะ
คุ้มมากอ่ะ
หนูอยากได้สีครีมอ่ะ
คือราคานี้คือได้
เอาป๊าป๊า
หนึ่งกล่องนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
สี yellow อ่ะ
อืม
เอาสี yellow โอ้เด็กฮาโร่นะ
นี่ตัว secret อ๋อนี่ตัว secret ใช่ครับ
ราคาต่อหนึ่งจุ่มครับราคาเป็นท้ายบิลด้วยนะครับเผื่อว่าเรา
อันนี้
เฮ้ยตัว secret
อยากจะรับน้องยกบล็อกไป
ของแม่
ถ้าเกิดว่าอยากจะรับน้องแบบยกบล็อกแบบ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะอยู่ๆได้แกะเลยลูก
ที่ ที่บูมกำลังถือเลยนะครับ
เดี๋ยวหันกล้องให้เห็นชัดๆคือ
เห็นทุกอย่างตอนนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นมีสามนะให้กดคูณ6ไปนะผมให้กดเป็น6กล่องแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าจิ๋วนะให้กด14กล่องครับผม
กันไป
หนูอยากได้สี yellow แบบนี้
อ๋อ
มันไม่อยากสี
ได้ลูกสีลูกม่วงนะลูกนะสี yellow
อย่าลืมนะครับอันนี้ 14 กล่องนะแต่ถ้าเกิดอันนี้เป็น
อะไรแม่อยากได้สีอะไร
แม่อยากได้
6 กล่องนะครับ
สีชมพูภาษาอังกฤษอะไรนะคะ
สี
อะไรนะคะ pink โอเค
แม่อยากได้สี pink ไหน
โอ้ยแบ่งพีเจด้วยหยิบให้พีเจสองกล่อง
อ้าว
โอ้ยพ่อหนูอยากแกะกล่องนี้
โอ้
โอเค
อยากแกะกล่องนี้
โอ้น่ารัก ขอคือเด็กๆสนุกมากค่ะตอนนี้เนาะ
อ่ะ พี่เจครับลูก
อันนี้ของน้องพี
ขอบคุณ
พี่เจครับ
เจ
ครับขอบคุณครับ
แกะเลย
สีน่ารักมาก
บูมแกะเร็ว
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นค่ะ
ตอนนี้ได้ 362
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นราคาเต็มนะกดแชร์ไปให้เพิ่มเติมให้กับพี่ๆน้องเรากดเพิ่มเติมกันได้เหมือนกัน
อุ้ยบูมมึงจะได้สีอะไร
ก็จะได้เห็นราคาส่วนลดตรงนี้ไป
secret
อ่ะถ้ามึงทายผิดมึงเลิกเป็นกระเทย
โอ้โหเจน
เอาปะล่ะ
อันนี้
แล้วดูงานนะครับทุกคน300กว่าบาทดูงาน
พี่บูมได้ secret ไปอีกโอ้โห
ดูงานโคตรละเอียดงานดีมาก
กรี๊ดแตกในไลฟ์เลย พร้อมจะกรี๊ดด้วยเลยนะครับ
ยูยูได้สีอะไรคะ
อย่าบอกว่า
อันนี้ secret หรือเปล่าครับ
Secret.
ยังครับยัง secret จะเป็นสีน้ำสีเทาๆดำๆ
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
เอ้ยเป็นนักร้องเป็นดาราก็ใช่ว่าจะได้
เออ
secret นะแต่คนทางบ้านไม่แน่นะ
ใช่ อืม
อันนี้ไม่ได้
อุ้ยพี่เจได้สีอะไรคร
แต่ทำไมมันน่ารักจัง
ับ
เอ๊
โอ
สีน้ำตาล
้ อุ้ยสีน้ำตาลสวยมาก
ไอ้อยู่ๆได้สีครีมจริงด้วย
เออยูแม่นจังเลย
เย้อาบูมจะเลิกเป็นกระเท
โอ้ย
ย
อยู่ยาเลยอยู่
เออพี่เจสีอะไรครับ
โอ้ยสีม่วงอีกแล้ว
ถ้าเกิด ว่าเป็นกล่องที่น้องยูจินกำลังถือครับจะเป็นเซต
น้องชอบพี่จุ๋ยอยู่ไหน
A นะจะเป็นสีพาสเทลเป็นหลักครับพี่เจน
น้องได้สีม่วงอีกแล้วพี่ สีแบรนด์แม่เรา
สีแบนแมน
แต่ถ้าเกิดเป็นอีกตะกร้าหนึ่งจะเป็นสีสันสดใสด้วย
เดี๋ยวให้เด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆแกะก่อนเดี๋ยวเจนนี่ค่อยโปรโมทนะเด็กๆแกะแป๊บนึงนะคะเด็กๆสนุกอยู่นะ
เลือกกันเลย
เลิศ
แล้วดูงานเนี่ย ขนเฟอร์อะไรคือแบบว่าแบบโคตรนุ่มโคตร
โอ้โห
ขา
อยากได้ ตัวสี อยากได้ตัวสีส้มอ่ะ
ได้ลูกแกะ
โอ
เอาวิ
้
ไหนสิอ่ะลองดูอ่ะลองดู
999 บวกมาก ทุกคนคิดดูนะว่าบรรยากาศที่บ้านของคุณจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณมีลาบูบู จริง
ลูกจะ happy มาก
โยโย่เนี่ยโยโย่ดูอันนี้สีอะไร
ใช่แต่ว่าเจนนี่ดีใจนะที่แฟนเก่ากับแฟนใหม่แบบว่าดีเท่ากันโอ้ยอยากเห็นภาพนี้ว่ะ
อ่ะ เป็นของโยโย่
สรุปได้กันเองเอ้ยอย่าทำแบบนั้น หยุด
อุ้ยเก่งจังเลยแกะได้ลูก
โอเคเดี๋ยวข้างหลังเล่นไปเดี๋ยวเรามาเริ่มโปรโมทเดี๋ยวขอต่อเวลาอีก2 นาทีสำหรับลาบูบูนะคะ อ่ะพี่จ๋าโปรโมทได้เลยจ้าเอาเลยคนเดียวเต็มที่เลย
โอเคนะครับคุณลูกค้าจ๋าตอนนี้นะครับ Pop Mart Official ครับมอบราคาพิเศษเพิ่มเติมให้ในไลน์พี่เจนนี่ครับผมสำหรับเจ้าบู V3 แบบนี้นะจาก 550 ครับเหลือเพียงแค่ 482 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็น้องคนนี้นะครับถ้าเกิดว่าราคาเต็มอยู่ที่ 430 ตอนนี้เหลือแค่ 362 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับน้องคนนี้แบบยกบล็อกนะให้เปลี่ยนจำนวนเป็น 6 กล่องครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนของเจ้าจิ๋วเนี่ยจะเป็น 14 กล่องนะครับผมแล้วก็จัดส่งฟรีเพิ่มเติมกันไปให้ด้วยครับ
ส่งฟรีด้วยเหรอ
จัดส่งฟรีด้วยครับผม
แรงมาก
ใช่เลยนะครับก็จัดส่งจากทางคลัง Pop Mart โดยตรงนะครับถึงมือพี่ๆกันเลยนะ เนี่ยแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับพี่เจนนี่จ๋าแล้วลูกค้าด้วยช่วงนี้ส่งท้ายปลายปี
จ๋า
นะครับถ้าเกิดว่าตามหาของขวัญอยู่หรือว่าอยากให้บรรยากาศของบ้านเราเนี่ยเป็นเหมือนบ้านพี่เจนนี่เลยน่าจะมีลาบูบูไป unbox กันนะ
สนุกมากเลยค่ะสนุกจริงๆนะ
ครับสนุกสนานมาก
แล้วบอกเลยว่าเฉพาะบ้านเราอ่ะ
ใช่เลยครับพี่เจนนี่จ๋า
แล้วเด็กๆเขาชอบมากเวลาเขาแกะเขาตื่นเต้นกันมาก
สนุกจริงๆ ทางเราก็ดีใจครับผมนะครับยังไงก็สนุกสนานกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะกดบูไปวันนี้นะครับราคาพิเศษ นะครับสำหรับเจ้าบูนะครับเชิญเลยทุกคนจ๋าเจ้าบูจิ๋วนะราคาดีมาก โอ้นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นอาณาชนะโซเนาะก็จะไม่ได้ราคานี้ ก็จะไม่ได้ราคานี้นะครับพี่เจนนี่ครับ
มันอยู่ในตะกร้าเดียวกันทั้งหมดนะทุกคน
จากตอนนี้มี3ตัวเลือกนะครับจะเป็นตัวเลือกของเจ้าบูเวอร์ชัน3นะครับแล้วก็เจ้าบูจิ๋วเนี่ยมี2เซตนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเซต A นะครับจะเป็นสีพาสเทลแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีสันสดใสเนี่ยปั๊บแนะนำถ้าเกิดว่าเราชอบนะไปเซต B ได้นะครับจริงๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะคุณผู้ชมจ๋าเพราะว่าเขาเป็นบูตัวอักษรครับตัวอักษร N Z แบ่งครึ่งเซตกันแค่นี้เองนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากจะสะสมตัวอักษรไหนตัวชื่อย่อเราก็ได้นะครับหรือจะให้เป็นของขวัญอันนี้ก็เลิศเหมือนกัน
เลิศ
ราคาดี
อย่าสนใจแต่พ่อค้านะจ๊ะซื้อกันด้วยจ้า
ยังไงท่านผู้ชมจ๋านะช้อปปิ้งกันให้สนุกได้เลยนะครับน้องสำหรับ Pop Mart วันนี้จัดหนักจัดเต็มกันไป
อีก30 วิสุดท้ายนะถ้าไม่ได้ลาบูบูนะฉันเหลือแค่คูโบต้าแล้วนะ
30 วิขออนุญาตเน้นย้ำเรื่องราคาหนึ่งรอบครับจากน้องคนนี้นะ550เหลือ482ครับน้องคนนี้จาก430นะครับเหลือ362 บาทเท่านั้นกดเลยครับกดเลย
ตัวใหญ่จาก550เหลือ482ตัวเล็กจาก4เท่าไหร่นะ
430ครับ
เหลือเท่าไหร่นะคะ
362 บาทครับ
โอ้โหถูกมาก
คุ้มมากครับ
โอเคขอบคุณลาบูบูจ้าขอบคุณบ๊อบมาจ้า
ขอบคุณครับพี่เจนนี่ขอบคุณของ